สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องครูพีสอนคณิตศาสตร์นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับนักเรียน วันนี้มาในเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนครับ เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เรื่องของอัตราส่วนนักเรียนนะครับผม โอเค ก่อนหน้านี้ เราได้เรียนเรื่องร้อยละอัตราส่วนเนี่ยตอนป .ห้า ไปแล้วถูกต้องไหมครับ คราวนี้ตอนหกบ้าง แต่ตอนป .6 เนี่ยครู ดูชื่อเนี่ยเขาบอกว่าร้อยละและอัตราส่วนใช่ไหม เรื่องที่เรียนตอนแรกเนี่ยควรเป็นร้อยละใช่ไหมแต่ว่าที่ครูเอาอัตราส่วนมาก่อนเนี่ยครูคิดว่าครูอยาก ทำจากง่ายไปยากก่อนนะครับนักเรียนเพราะว่าอัตราส่วนเนี่ย ครูคิดว่ามันเรื่องที่ง่ายนะเข้าใจได้โดยไม่ถึงสิบนาทีเลยด้วยซ้ำเรื่องอัตราส่วนเนี่ยเดี๋ยวค่อยเวลาที่เหลือเนี่ยเราไปลุยเรื่องร้อยละกันนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยครับนักเรียน อัตราส่วนคืออะไรครับอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนนะครับคือ ความสัมพันธ์ครับผมนักเรียนอัตราส่วนเนี่ย คือความสัมพันธ์ที่แสดง การเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะครับซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกัน โอเคไหมมีหน่วยเดียวกันก็ได้มีหน่วยต่างกันก็ได้เป็นการเปรียบเทียบนะครับเช่นการทำน้ำแดงโซดาเนี่ยเขาบอกว่าใช้น้ำแดง สองถ้วย กับ โซดาสามถ้วยจะได้น้ำแดงโซดาที่แสนอร่อยอะไรก็ว่าไปนะครับผม ตัวโจทย์ก็บอกว่านะครับอัตราส่วนของปริมาณน้ำแดงต่อโซดาเป็นเท่าใดครับง่ายมากเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ย โจทย์เกี่ยวกับอัตราส่วนเนี่ยเราดูโจทย์โจทย์ถามอะไรก่อนเราใส่อันนั้นก่อนโอเคไหม โจทย์ถามปริมาณน้ำแดงก่อนใช่ไหมครับเราก็ใส่ปริมาณน้ำแดงก่อน ปริมาณน้ำแดงมีกี่ถ้วยครับสองถ้วยเขียนเลขสองนักเรียน ง่ายๆครับผมเขียนเลขสอง เสร็จแล้วเจอคำว่าต่อก็คือใส่จุดของจุดแบบนี้ โอเคไหมต่อปริมาณโซดาโซดาเท่าไหร่ครับ โซดาคือสามถ้วยก็ใส่เลขสามจบแล้ว นี่คือการเขียนอัตราส่วนครับในกรณีที่ทำไมครับดูที่ครูดวงจันทร์ ถ้าเป็นหน่วยเดียวกันเขาไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้ โอเคไหมหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าปกติแล้วนะครับปกติแล้วนักเรียนนะ เขาจะเขียนแบบนี้ นะครับ สองต่อสามเนี่ยก็จะเขียนหน่วยต่อท้ายอย่างนี้ครับสองถ้วย ต่อ สามถ้วยซึ่งสองถ้วยแรกนี่คือปริมาณน้ำแดงตามที่โจทย์บอกตอนแรกต่อมาสามถ้วยคือปริมาณโซดาถูกต้องไหมครับ ซึ่งคราวนี้การเขียนเนี่ยมันซ้ำกันเขาก็เลยบอกว่าถ้าหน่วยมันเหมือนกันเนี่ย ก็ไม่ต้องเขียนโอเคไหมครับแต่ถ้าหน่วยต่างกันต้องเขียนนะ เพราะอะไรต้องเขียนครับ เพราะว่าการเราไม่บอกหน่วยเนี่ยสมมติหน่วยมันต่างกันแล้วเราไม่บอกหน่วยมันจะทำให้เรางงเช่นสมมตินะ สมมติทำน้ำแดงเนี่ยบอกว่า แม่บอกเราว่าไปชงน้ำแดงโซดาให้หน่อยสิเนี่ยก็บอกว่าโดยใช้บอกว่าเอาน้ำแดงเติมไป เอาโซดาเติมไป สองถ้วยกับน้ำแดงอย่างเงี้ยซึ่งน้ำแดงเนี่ยแม่เขาไม่ได้บอกหน่วยมาใช่ไหมสมมติเราก็นึกคงนึกว่าโอ้ น้ำแดงคงสักสองขวดมั้งอย่างเงี้ยเราก็ผสมบนไปเลยอย่างเงี้ยเบาหวานกินแน่นอนนะครับนักเรียนใช่ไหมนี่คือความสำคัญในการเติมหน่วยนะเพราะนั้นจะบ่งบอกว่า ปริมาณเท่าไหร่ในการทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่คือความสำคัญของการใส่หน่วยนะแต่ถ้าหน่วยมันเหมือนกันก็ไม่ต้องใส่โอเคไหมตรงนี้นะแค่นั้นเองนะครับต่อมา การหุงข้าวใช้ข้าวสารสามถ้วยกับน้ำเปล่าสี่ถ้วยนะครับอัตราส่วนของปริมาณน้ำเปล่าต่อปริมาณข้าวสารใช่ไหมครับดูโจทย์นะเหมือนง่ายนะแต่ต้องเรียนดูโจทย์ดีๆนะ อัตราส่วนของปริมาณน้ำเปล่าต่อข้าวสารอะไรมาก่อนใส่ก่อนอะไรมาหลังใส่หลังแต่โจทย์ข้อนี้อะไรมาก่อนนักเรียนปริมาณน้ำเปล่า นะครับปริมาณน้ำเปล่าเท่าไหร่ใช่สามปะ ไม่ใช่นะครับสามมันคือข้าวสารนักเรียนปริมาณเข้าปริมาณน้ำเปล่าคือสี่ครับผมเห็นไหมใส่สี่ก่อน อะไรมาก่อนใส่นั้นก่อนลูกสี่นะครับ ต่อ เท่าไหร่ครับปริมาณข้าวสารก็คือสามจบ ไม่เขียนหน่วยเพราะว่าอะไรครับมันหน่วยเป็น ถ้วยเหมือนกันโอเคไหมอ่าต่อมา สูตรการปรุงก๋วยเตี๋ยวครับนักเรียนสูตรการปรุงก๋วยเตี๋ยวให้อร่อย นะครับผมอันนี้ครูคิดเองนะอันนี้เป็นสูตรของใครของมันนะครูเชื่อว่าการที่เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะหลายคนจะมีสูตรการปรุงก๋วยเตี๋ยวที่แตกต่างกันไปอันนี้ของครูเองนะครับ ไม่ใช่ไปลองแล้วไม่อร่อยมาโทษครูไม่ได้นะลิ้นใครลิ้นมันนะโอเคไหม สูตรการปรุงก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเนี่ยสำหรับครูนะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำตาลสองช้อนและพริกป่นหนึ่งช้อนถึงจะอร่อย โดยโจทย์เขาถามว่าอัตราส่วนนะครับผมอัตราส่วนของปริมาณน้ำตาล ปริมาณน้ำปลาและปริมาณพริกป่นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องตกใจมีสามตัวก็ใส่สามตัวไปแค่นั้นเองลูก นะครับ อัตราส่วนปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ลูกก็เขียนเลยอะไรมาก่อนใส่ก่อนน้ำตาล น้ำตาลสองเขียนเลขสองจบ เลขสอง อ่าต่อมาปริมาณน้ำปลาน้ำปลาเลขอะไรครับน้ำปลาแค่หนึ่งช้อนใส่เลขหนึ่งครับ ต่อ ปริมาณพริกป่นพริกป่นกี่ช้อนครับหนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเผ็ดนะ โอเคจบครับเห็นไหม จบแล้วอัตราส่วนไม่จำเป็นต้องมีสองนะมีสามก็ได้โอเคไหมครับก็เป็นสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งเห็นไหมครับก็คือสองก็คือสองตัวแรกคืออะไรครับน้ำตาล หนึ่งตัวต่อมาคือน้ำปลาหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือพริกป่น นี่แหละครับคือการ ที่เรียกว่าอัตราส่วนโอเคไหมต่อมาเรามาดูนี่บ้าง อัตราส่วน หน่วยต่างกันบ้างนะครับ เอาที่มันหน่วยต่างกันบ้างให้ดูหลายวิธีนะครับหน่วยต่างกันทำยังไงครับข้อแรกเขาบอกว่าผักชีสองกรัมราคาสามสิบบาทใช่ไหม ตอนนี้ผักชีเริ่มแพงนะครับผม นะอาจจะถูกลงใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวรัฐบาลเขาจะแก้ไขให้ให้ทหารไปปลูกให้อะไรเงี้ยนะ โอเค ข้อที่หนึ่งนะผักชีสองกรัมราคาสามสิบบาทอัตราส่วนของปริมาณผักชีต่อราคาจะเท่าไหร่ลูกเรียน เท่าไหร่ครับ อะไรมาก่อนลูก ผักชีมาก่อนก็ใส่ผักชีก็คือเลข สองนั่นเอง ต่อราคาราคาเท่าไหร่อ่ะสามสิบบาทนี่ไง จบแล้วง่ายไหม ก็คือสองต่อสามสิบ ง่ายไหม ถ้าบอกใครบอกว่าง่ายแต่ก็ผิดเพราะอะไรผิดครับ ลืมอะไร ลืมอะไร ลืมหน่วยเห็นไหมครับหน่วยต่างกันเราจำเป็นต้องเขียนหน่วยนั่นเองนะครับทำไมลบเลย เวลาตอบตอบยังไงลูกนักเรียนก็เป็น สองกรัม ต่อสามสิบอะไรครับ บาทแค่นั้นเองลูก เห็นไหมครับ ราคาสองกรัมต่อสามสิบบาทโอเคไหม แค่นี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมนะสมมุติเนี่ยกูบอกไว้เลยแล้วกัน หลายคนอาจทำแบบนี้แล้วเวลาไปทำข้อสอบตอนเลื่อนเข้าม หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแบบเนี้ยถูกแล้วแต่ใน ข้อสอบไม่มีคำตอบ เพราะอะไร อัตราส่วนเนี่ย ให้นึกถึงเศษส่วนเศษส่วนเราจะมีเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นอัตราส่วนมันก็มีอัตราส่วนอย่างต่ำเหมือนกันนักเรียน นะครับเศษส่วนจะมีเศษส่วนอย่างต่ำเพราะฉะนั้นอัตราส่วนยังมีอัตราส่วนอย่างต่ำเหมือนกันนักเรียนทำเหมือนกันเลย นะครับเราสามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะครับผมโดยดูซิว่าสองกับสามสิบเนี่ย มีอะไรหารให้มันน้อยลงบ้าง ต้องหารได้ทั้งสองและสามสิบนะ เลขคู่ทั้งคู่เลยไม่ต้องคิดอะไรมากใช้แม่อะไรหาร ใช้สองหาร ถ้าหารต้องหารทั้งคู่ โอเคไหมสองหารสองได้เท่าไหร่ครับเหลือเป็นหนึ่งกรัม นะต่อสามสิบหารสองเป็นสิบห้าบาท นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำถามว่าเนื้อหายังยังเอ่อยังเปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนนะทำไมไม่เปลี่ยนครับ ผักชีสองกรัมราคาสามสิบบาทเพราะนั้นผักชีหนึ่งกรัมจะเท่าไหร่อ่ะ ก็เท่าไหร่ครับสิบห้าบาท ถามว่าตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันไหมลูก หนึ่งกรัมต่อสิบห้าบาท เห็นไหมครับเหมือนกันนะครับนี่หนึ่งเขาเรียกว่ามีอัตราส่วนอย่างต่ำด้วยนะครับโอเคไหมอ่ะถือว่าเนี่ยเข้าใจนะ ต่อมาครับ ข้อสองบ้าง ไข่เป็ดสิบฟองราคาห้าสิบบาทอันนี้ครูก็ตั้งมั่วๆนะครูไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เขาบอกว่าอัตราส่วนของปริมาณไข่เกล็ดไข่เป็ดเป็นฟองต่อราคาเป็นบาท เท่าไหร่ครับนักเรียนไข่เป็ดเป็นฟองต่อราคาเป็นบาท โจทย์อาจจะเปลี่ยนไปซึ่งแน่นอนการตอบจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะสังเกตดีๆสังเกตว่าอะไรครับสังเกตว่าเขาบอกอะไรมาด้วย เขาบอกหน่วยให้แล้วนะครับไข่เป็ดเป็นฟองเห็นไหมอันนี้บอกไหมปริมาณผักชีต่อราคาไม่บอกอะไรแต่ที่เขาบอกว่าไข่เป็ดเป็นฟองต่อราคาเป็นบาท ถ้าเจอแบบนี้นักเรียนไม่ต้องใส่หน่วยครับตอบได้เลยว่าคืออะไรครับไข่เป็ดก็คืออะไรก่อน ไข่เป็ด ก็คือสิบฟองต่อ ห้าสิบ บาทจบครับทำไมถึงไม่ทำไมถึงไม่ใส่หน่วยเพราะนี่เขาบอกแล้วไง ไข่เป็ดเป็นฟองก็คือพูดง่ายว่าอยู่ข้างหน้ามีสิบฟองนะครับต่อราคาเป็นบาทก็ห้าสิบบาท ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเขียนหน่วยเพราะโจทย์เนี่ยเขาทำมาให้แล้ว เขาเขียนหน่วยมาให้เราแล้วครับแค่นี้เองนะครับต่อมาข้อสามดูนักเรียน รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับผมวิ่งได้ระยะทางยี่สิบกิโลเมตรใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันครูเห็นเดี๋ยวนี้ชอบฮิตสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันมั้งไม่รู้ว่า มันราคาเท่าไหร่นะครูก็อยากได้เหมือนกัน นะครับเขาบอกว่ารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าวิ่งได้ราคาเอ้ยวิ่งได้ระยะทางยี่สิบกิโลเมตรใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับเขาบอกว่าอัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาเท่าไหร่นะครับผมระยะทางเท่าไหร่ลูกต้องเรียนง่ายมากข้อนี้ก็เท่าไหร่ครับยี่สิบใช่ไหมครับก็ยี่สิบ ยี่สิบต่อเท่าไหร่ครับต่อเวลาคือ หนึ่งชั่วโมงอย่าลืมใส่ใส่หน่วยนะครับยี่สิบกิโลเมตรนะ ต่อหนึ่งชั่วโมงโอเคไหมครับเพราะโจทย์เขาไม่ได้ให้มาว่าระยะทางกิโลเมตรเพราะนะแล้วต่อเวลากี่ชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะให้มาแค่หาระยะทางกับเวลาเพราะนั้นเราต้องใส่หน่วยด้วยโอเคนะครับ ต่อมา แบบทดสอบกันบ้าง นะครับมาดูแบบทดสอบอันนี้กันบ้างไม่ยากเกินไปนักเรียนเขาบอกว่า แบบทดสอบเนี่ยให้คนมาจำนวนหนึ่งโดยแยกเป็นชายกับหญิงนะครับเนี่ยสมมุตินี่คือนักเรียนห้องหนึ่ง นะครับมีชายเท่านี้มีหญิงเท่านี้นะครับโจทย์ข้อแรกเขาบอกว่า อัตราส่วนผู้ชายต่อผู้หญิงเท่าไหร่นั่นเนี่ย อัตราส่วนผู้ชายต่อผู้หญิงเท่าไหร่ครับง่ายมาก ง่ายไหมแล้วก็นับผู้ชายครับผู้ชายมีเท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผู้หญิงมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นอัตราส่วนผู้ชายต่อผู้หญิงเป็น ห้าต่อเจ็ด เป็นไงครับ ไม่ยากเลยไม่บอกว่าอัตราส่วนไม่ยากนะครับ ต่อมา ต้องเขียนจะเป็นต้องเขียนหน่วยไหม ไม่ต้องเพราะว่าหน่วยคืออะไรครับหน่วยเป็นคนคนเหมือนกันห้าคนต่อผู้หญิงเจ็ดคน หน่วยเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเขียนหน่วยโอเคไหมครับต่อมา ข้อสองครับ อัตราส่วน ผู้หญิงต่อนักเรียนทั้งห้องอ่า เจออะไรก่อนเจอผู้หญิงก่อนนะผู้หญิงมีกี่คน ผู้หญิงมีเจ็ดคนใช่ไหมครับอ่ะเขียนเจ็ดก่อนเจ็ดต่ออ้าวต่อนักเรียนทั้งห้อง ทำไงนักเรียนทั้งห้องมีกี่คนนะ ก็นับสิครับผู้ชายห้าคนผู้หญิงเจ็ดคนรวมกันเป็น สิบสองเพราะนั้นทั้งห้องมี สิบสองคนแค่นี้เอง เห็นไหมครับ แค่รูปภาพรูปเดียวสามารถทำโจทย์ได้หลายแบบเลยเห็นไหมต่อมาครับอัตราส่วนผู้ชายต่อนักเรียนทั้งห้องนะครับก็ไม่ยากก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับผู้ชายมีกี่คนผู้ชายมีห้าคนเพราะฉะนั้นต่อนักเรียนทั้งห้องคือกี่คนครับ สิบสองก็เป็นห้าต่อสิบสองคนจบครับนักเรียน ยากไหม ง่ายนะครูว่านะครับอ่ะต่อมาคราวนี้งานบ้างและงาน งานที่จะให้ทำนะครับผมอันนี้ครูจะ ใบ้ให้แล้วกันนะให้ทำเองแต่ว่าครูจะใบ้โจทย์ให้นะครับเขาบอกว่า นักเรียนคนหนึ่งเล่นเกมในมือถือ นะครับแข่งชนะห้าครั้งจากการลงเล่นทั้งหมดสิบห้าครั้งคือง่ายๆอ่ะเล่นมาสิบห้าตาเนี่ยแพ้ชนะแค่ห้าตา ถ้าเป็นครูคุณเลิกเล่นแล้วหัวร้อนแน่นอนนะครับผมคำถามครับเขาบอกว่า อัตราส่วนครับ ของการแข่งแพ้นักเรียนอ้าวและคราวนี้ดูสิ อัตราส่วนของการแข่งแพ้ ต่อการแข่งขันทั้งหมดของนักเรียน คนนี้เป็นเท่าไหร่ เจอก่อนใส่ก่อนใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้ ก็ทำยังไงครับข้อนี้ อัตราส่วนของการแข่งแพ้แข่งแพ้มีไหมอ่ะ มีแต่แข่งชนะครูทำไม่เป็นแล้วยากแล้ว ใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น แข่งชนะห้าครั้ง จากการลงเล่นทั้งหมดสิบห้าครั้ง หมายความว่าคุณแข่งแพ้กี่ครั้ง แข่งสิบห้าครั้งอ่ะชนะแค่ห้าครั้งแต่แข่งแพ้กี่ครั้งครับ ก็เอาสิบห้าทำไม ทำไมครับนักเรียน เอาสิบห้าลบกับ ห้าคือทั้งหมดพูดง่ายคือแข่งแพ้ทั้งหมดกี่ครั้ง สิบครั้งนั่นเองแค่นั้นเอง เห็นไหมโจทย์ไม่มีอะไรมากเลยแค่วิเคราะห์โจทย์เห็นไหมครับนี่คือโจทย์ปัญหานะ แล้วเกิดจากการวิเคราะห์โจทย์นะครับนักเรียนโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วแข่งแพ้คือสิบใช่ไหมครับก็เป็นสิบต่อการแข่งขันทั้งหมดคือเท่าไหร่ลูก ก็สิบห้าก็เป็นสิบต่อสิบห้าจบ ใช่ไหมครับ ข้อสองครับเขาบอกว่า อัตราส่วนของการแข่งแพ้เอ้ยการแข่งชนะรู้ยังการแข่งชนะรู้แล้วก็คือกี่ครั้งลูก ห้าครั้งใช่ไหมครับต่อการแข่งขันของนักเรียนคนนี้ ต่อต่อการแข่งแพ้ของนักเรียนคนนี้อ่ะพูดง่ายแข่งชนะต่อแข่งแพ้ แข่งชนะเท่าไหร่ห้าแข่งแพ้เท่าไหร่ สิบ จบ ไม่ยากนะครับอันนี้คืองานที่ให้ทำนะ ใครฟังถึงตอนนี้ก็จะทำได้ใครไม่ฟังก็ ลอกเพื่อน หรือไม่ก็ถามเพื่อนเราก็ได้นะครับโอเค ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ใครไม่เข้าใจก็สามารถ สอบถามใต้ ลิงก์ได้เลยนะครับผมผมผมจะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย